ติ๊กเอ้ย ได้เห็ดสวยๆ ไปฝากแล้ว Oh my Buddha. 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 Oh my Buddha.
ติ๊กเอ้ย ได้เห็ดสวยๆ ไปฝากแล้ว ติ๊กเอ้ย คุณลุงเอ้ย ขอคนละหนึ่งไลค์ค่ะเพื่อนๆ งามมาก สวยมากจ้ะ ขออภัยนะ พี่ย่าไม่ถนัด จ้ะ ดอกนี้หัวหาย กวางกิน โอ้โห คุณพระคุณเจ้า โอ้โห ใหญ่มาก นี่จ้ะ ใหญ่แล้วก็อ่อน เต็มตะกร้าแล้วนะ ตะกร้าใหญ่มากเลยนะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเก็บอีกแป๊บนึงก็กลับละ จะให้ดูฝรั่งเก็บเห็ด นี่ ตัดไปอย่างนี้เลย ตัดเอาเป็นดอกเป็นดอกไปอย่างนี้เลยทุกคน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เสียดาย เสียดายขาทุกคน เขาตัดไปแบบ no สน no care เลยอะทุกคน คือ โอ้ย เสียดายเห็ดว่ะเพื่อนๆ ขาโคโลเคเล่อยู่ไหม ดูนู่น ขาโคโลเคเล่ เหมือนเอาแต่ดอกอะ โอ้ย พวกนี้นี่ ไม่รู้จักของอร่อย หวานหอมอร่อย ทำพิซซ่าก็อร่อย อันนี้คือป้าย่าจะเอาไปฟรีซเป็นดอกๆเลยนะคะ แล้วจะเอากลับเมืองไทยค่ะ น้องชายอยากกิน แบบกินเป็นดอกๆอะนะ ตอนนี้คือเต็มตะกร้าจ้ะ หมานหมานหมาน โอ้ เห็นฝรั่งเก็บเห็ดแล้ว เสียดาย ดู ดอกหายไป แล้วดูฝรั่งเก็บเห็ด คงลงเข่งเร่ง ดูค่ะ ดู เขาตัดไปอย่างนี้เลย แล้วขายังดีอยู่เลยอะ ป๊าด มันน่าตีจริงๆเลยฝรั่งพวกนี้ เก็บเห็ดอย่างนี้ได้ยังไง ปะทิโท ทำร้ายจิตใจคนไทยแท้ นี่จ้ะ โอ้ ตาย ดู ตัดไปแค่เนี้ย แล้วก็เอานี้ทิ้งไว้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ โอ้ ป้าย่าเอาอันนี้นะ เสียดายที่ฝรั่งเขาตัดไปอ่ะ นี่ มันดีมาก คือเห็ดคือดีมาก โอ้โห อ่อนน่ะ ตัดเอาแต่ดอกไป ป๊าด งึดหลาย โอ้ ป๊าด ได้นะนี่ทุกคน ฝรั่ง ฝรั่งเก็บเห็ด พูดอะ มันตัดทิ้งอะ ดู ดู ตอนนี้คือเราจะต้องถ่ายเห็ดมาใส่กระเป๋าเป้แล้วนะ เพราะว่ามันหนักมาก เห็ดผึ้งหวานหนักมาก เป็น 10 โล 20 โล เอาดอกใหญ่ๆ ได้หรือเปล่า สวยค่ะ เห็ดที่เราเก็บมานะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เห็ดที่เราเก็บมาป้าย่าก็จะ ถ้าดอกสวยๆ เต่งๆ แบบนี้ค่ะ ป้าย่าว่าจะเอามากินนะคะ เอามากิน เอามาแกงกินนะคะทุกคน ส่วนดอกมันที่เห็ดบางส่วนหรือว่าขาเห็ดบางส่วน อย่างขาตัวเนี้ยที่ดอกมันหลุดไปแล้วนะคะ ป้าย่าก็จะเอามาอบแห้งค่ะทุกคนค่ะ เอาไว้ตำน้ำพริก หรือว่าเอาไว้แกงก็ได้นะคะ ไว้กินในฤดูหนาวค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ส่วนดอกเต่งๆ เนี้ยแน่นๆ แบบเนี้ย หรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ แน่นๆ แบบเนี้ย เนี่ย ดีดก็รู้แล้วค่ะ แน่น เห็นไหม มันจะต่างกัน เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้จะขายาวแล้วขาก็จะเป็นสีน้ำตาล แต่ตัวเนี้ยขาจะสั้น เขาเกิดอยู่ใต้ต้นไม้แตกต่างกันอ่ะเพื่อนๆ ค่ะ แต่รสชาติก็คือหวานอร่อยเหมือนกันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดไข่มุก แล้วก็เห็ดไอ้นั่นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ฉายให้ดูเนาะ ไม่ถ่ายให้ดู เป็นเห็ดไข่มุก แล้วก็มีเห็ดถั่วอยู่ด้วยค่ะ ป้าย่าจะเอาไว้ จะแช่ฟรีซเอาไว้ทำน้ำพริกกินค่ะทุกคน ในฤดูหนาวค่ะ มันมีประโยชน์หมดแหละทุกคน ถ้ามีเห็ดอะไรที่ทุกคนรู้จัก มันสามารถเก็บมากินได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้ศึกษาเห็ดให้ช่ำชองดูก่อนนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆ นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าย่า Tanya Diary's Life ด้วยนะคะ เราจะเรียนรู้เห็ดไปด้วยกันพร้อมๆ กัน ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน ป้าย่าซื้อเครื่องซีลถุงอย่างเงี้ยมาค่ะทุกคน แต่ว่าป้าย่ายังใช้ไม่เป็นนะคะ ต้องรอให้ป๋ามิกมาทำให้ ป้าย่าจะซีลเป็นถุงๆ ที่เป็นดอกงามๆ แบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่ ที่เป็นดอกงามๆ สวยๆ แบบนี้ เต่งๆ แบบนี้ ป้าย่าจะเอามาซีลใส่ถุงซีลตัวเนี้ย แล้วซีลอากาศออก แล้วจะไปเอาเข้าช่องฟรีซ เพราะว่าน้องชายคนเล็กนะคะ น้องชายคนเล็กเขาอยากกินเห็ดที่มันอ่อนๆ เป็นดอกๆ แบบเนี้ย คือดอกๆ เต็มๆ เลยอะ เพราะว่าซัมเมอร์กรกฎาคมปีหน้าป้าย่าจะไปเมืองไทยนะคะ ป้าย่าก็จะเอาไปให้น้องชาย เขาอยากกินทั้งดอกแบบนี้ คือเอาไปนึ่งกินกับส้มตำประมาณนั้นอะทุกคน หรือไปแกงอะไรประมาณนั้นอะคือเขาอยากกินแบบว่ารสชาติแบบเนี้ยป้าย่าก็เลยคัดแบบเกรดพรีเมียมเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะซีล ใช้เครื่องซีล ใส่ถุงซีล แล้วก็เอาไปฝากน้องชายนะคะเอาไปฝากน้องชายน้องสาวน้องสะใภ้ให้ได้กินกันค่ะทุกคน หลานๆด้วยค่ะ อันนี้คือดอกแห้งนะคะเหล่าบรรดาดอกแห้งที่เราตากเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเอามาซีล แล้วก็เก็บที่จะเอาไปเมืองไทยค่ะทุกคน ใครจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ ดอกแห้งพวกนี้สามารถกินได้เลยค่ะ เพราะว่าเราอบแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทำน้ำพริกได้เลยค่ะทุกคน อร่อยมากพี่ย่าขอบอก นี่คือดอกแห้งเขานะคะ ที่เราเอาเห็ดมาแล้วก็มาอบแห้งเรียบร้อย วิธีอบป้าย่าก็ทำวิดีโอเอาไว้ให้ดูแล้ว ไปไล่ดูกันนะจ๊ะ เราไม่หวงสูตรกันอยู่แล้วค่ะทุกคน เวลาเอามาทำน้ำพริกอร่อยมากนะเขาจะหอม เขาจะได้กลิ่นเห็ดผึ้งหวานที่หอมมากๆ เห็ดผึ้งหวานนี่คือเห็ด5ดาว ประเทศไหนให้3ดาวเขาก็จะได้สูงสุด3ดาวค่ะ อร่อยทุกคนทำน้ำพริกอร่อยจริงๆ คนที่มีฝีมือมีญาติพี่น้องที่มีฝีมือเรื่องการทำกับข้าว จัดไปค่ะเพื่อนๆ นี่คือดอกแห้งเขานะคะ นี่ซีลเอาไว้เราจะได้เห็ดที่สดสะอาดแล้วใหม่เสมอค่ะ หรือถ้าใครอยากซีลแบบว่าไม่เอาอากาศออกก็ได้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคน นี่ อันนี้คือซีลแบบไม่เอาอากาศออกก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่คุณเลย แต่ทางที่ดีถ้าซีลแบบไม่เอาอากาศออกแบบนี้ควรที่จะใส่ที่ดูดอากาศนะคะ ที่ดูดอากาศลงไปก็จะดีนะป้ายาว่านะ ที่ดูดอากาศเป็นเยี่ยงไรใช่ไหมเดี๋ยวป้ายาจะให้ดูนะ ก็ที่เป็นในซองๆไงทุกคน ที่เป็นซองๆอ่ะเหมือนในซองขนมมันจะมีที่ดูดอากาศที่ดูดความชื้นอ่ะทุกคนป้าย่าจะให้ทุกคนดูที่ไล่ความชื้นที่ดูดความชื้น ที่ซองที่มากับขนมนมเนยของเราอ่ะเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเอาถ้าใครที่ไม่ต้องการซีลอากาศออกหรือนู่นนี่นั่นก็ใส่เอาไว้ในเนี้ยแล้วก็มัดปากถุงให้ดีๆค่ะทุกคนเขาก็จะยังได้เห็ดที่มันกรอบสะอาด พร้อมทำกิน พร้อมตำน้ำพริกอันนี้เห็ดคันทาเรลหรือเห็ดมันปูค่ะ ที่ป้ายาอบแห้งเอาไว้ แต่เห็ดคันทาเรลทำน้ำพริกไม่อร่อยมันหวานค่ะ อันนี้คือจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเห็ดที่เราเก็บมาเป็นดอก แล้วเราต้องการที่จะแบบว่าเก็บเข้าแช่แข็งเอาไว้โดยที่ไม่ต้องต้มนะคะ เป็นดอกสดๆอ่ะ คือแบบนี้ค่ะ คือใช้เครื่องวากุมหรือเครื่องซีลอากาศออกนะคะทุกคน แล้วเราจะได้เห็ดที่สดมากๆเลยค่ะ เวลาเราเอามาทำกินมันก็จะแบบว่าสดมากๆค่ะ เหมือนที่เราเก็บมาใหม่ๆเลยค่ะทุกคน นี่ป้าย่าจะเก็บแบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าใครจะไปเมืองไทย ถ้าไม่คิดว่าจะติดด่านของกระทรวงการต่างประเทศของที่ตรวจการน่ะนะ ถ้าไม่คิดว่าจะโดนก็เอาไปได้เลยค่ะทุกคน ดอกแห้งแล้วก็มาเอาออกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาซีลอากาศออกแบบนี้ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะทุกคน เราเก็บเข้าช่องฟรีซไว้เลยทุกคน เก็บได้นานเป็นปีค่ะ เอาไว้กินในฤดูหนาว หรือว่าใครจะไปเมืองไทย เอาไปฝากญาติพี่น้อง เราก็จะได้เห็ดแบบว่าที่สดมากๆเลย แต่เวลาคุณเอาไปคุณก็จะต้องแพ็คให้ดีๆอะค่ะทุกคน ไม่ให้เห็ดมันเละอะเนาะ เออ นั่นแหละ ก็เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เออ เราเก็บกันแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เครื่องซีลราคาไม่แพงนะคะทุกคน ไม่ได้แพงเลย ไปหาซื้อเอา ป้าย่ามีลงไว้ให้ดูแล้ว ทั้งยี่ห้อทั้งนู่นนี่นั่น เอาไว้ให้ดูแล้ว ลงไว้ให้ดูแล้วในวิดีโอนี้แหละค่ะ ใครจะเอาไปฝาก FC นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เอาไปแบบนี้เลย คุณไม่ต้องต้มเลย หรือคุณจะตากแห้งไปก็ได้ แล้วแต่เลย ตากแห้งก็ซีลแบบนี้แหละค่ะ ซีลอากาศออกแบบนี้แหละ จะได้เห็ดที่สะอาด แล้วก็ใหม่ เพราะอากาศเข้าไม่ได้เนาะ ผัดเห็ดผึ้งหวานใส่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ฝีมือป้าวิเรา